กรอบๆหน่อย อืมกลิ่นเหมือนมันฝรั่ง ว่าแต่หนูนาใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งคอยดูดิ มันจะเป็นยังไง อืม ดีจริง อร่อยเลย อืม
อะไรเยอะ
นิดเดียวนะ อันนี้คือลองจริงๆ
แกนเรียกขี้กว่ามันเขาจะ
ซอสพริกไทย อืม
อร่อยก็บอกแล้วมันครับ
ได้เพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆนี่หนูนาจะให้มาดู อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ฟักทองสปาเกตตี้ นี่ดูรูปร่างเขา หนูนาจะเอาไปเวฟ เพื่อจะ ว่า เวฟใส่อะไรนะ ใส่ชีสกับเวฟธรรมดาว่ามันจะอร่อยไหมเพื่อนๆ มาเรามาหั่นกันเลย มาดูข้างในกันก่อน โอ้โห แข็งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้สตีนเอาไม่เอาไม่เอา นี่ นี่คือข้างในของเขานะ เรามาดูกันเดี๋ยวเราไปเวฟกันเลยเพื่อนๆว่ามันจะเป็นอีทรงไหนเนาะ โอเค สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินสปาอ่าฟักทองสปาเกตตี้เด้อจ้าครั้งแรกเลยเด้อจ้าเห็นเขารีวิวเยอะนะเพื่อนๆเนาะ ลูกหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบจ้ะ อันนี้ใส่ชีสนะเพื่อนๆ ใส่ชีสโรยเกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็อันนี้เพียวๆเรียวๆเลย มามา ลองมาซิมเบิ่ง เห็นเขารีวิวเยอะ ลองอันแบบเพียวๆก่อน แต่ร้อนมากบอกเลย นี่ดูความเป็น แอบแง่ดูแล้ว โอ้ ของแท้เด้เนาะ นี่ โอ้โหเพื่อนๆมันเป็นสปาเกตตี้จริงๆด้วยอะ แต่หนูนาไม่มีตู้อบด้วยจ้ะ มีแต่ตู้เวฟ <laughs> ไม่ได้ซื้อ อือหือ คือน่ากินมาก อันไหนเราไม่เคยก็ลองตัวเนาะ อันไหนพอแบบสู้ราคาได้เนาะเพื่อนๆเนาะ น่ากินจริง น่ากินนะ แต่รสชาติเขาว่าเหมือน ซื่อๆเลยไหม กินก็ กินก็ซื่อๆคือกัน อืม หวานนิดๆ คล้ายๆ คล้ายๆมันฝรั่งปะ กรอบๆหน่อย อืมกลิ่นเหมือนมันฝรั่ง มีความหวานนิดหน่อย อืม คล้ายๆกลิ่นกลิ่นฟักทองแค่มาแค่นิดเดียวเองเท่านั้น นี่เพื่อนๆอันนี้หนูนาใส่ชีสก็ใส่เกลือ อืม ชีสยืดๆ แล้วก็ควักออก อุ้ยสุดยอดเลยหนูนาเวฟยี่ยี่สิบห้านาทีเลยจ้ะ ฟิลแบบ สุดยอดเลย อืมนี่เพื่อนๆชีส อืมกินกับชีสเขาบอกว่าแต่หนูนาใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งคอยดูดิมันจะเป็นยังไง อืม ใส่ชีสอร่อย เค็มๆดีจริง อืม อือหือ อร่อย นี่ เพื่อนๆชีสอืม แล้วชีสมันอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม ชีสแบบออกเค็มๆหน่อย อร่อยเลย อืม
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อืม ลองดูไหม
ตั้งตั้ง เหลือห้าสิบใช่ไหม
อืม ฟิน มันต้องกินกับอะไรวะมันถึงจะเข้า
แบงค์ยี่นี่ได้นะ
อืม
แล้วก็เหรียญ
อืม หยิบไปเลย ลองชิมเบสฟักทองสปาเกตตี้ เดี๋ยวไม่เคยกิน
อะไร
แล้วแล้วช่วยบอกด้วยว่ามันเหมาะกับการกินอะไรกะอะไร อันนี้อันนี้เพียวๆเลย มันเป็นฟักทองนะเนี่ย พอฉีกออกมาเป็นสปาเกตตี้
เอาเหรอ
นี่ไงแม่แม่นี่ไงแม่ อันนี้อันนี้ชีสนี่นี่อันนี้ชีสเนี่ยเบสดูดิเนี่ย นี่ งงงงนี่เห็นป่ะ เนี่ย อันนี้แม่ยังขูดออกไม่หมดนี่
เอา
ถือว่าได้เยอะอยู่นะ
ไม่ชี
ลองชิมลองชิมชีส แล้วมึงบอกด้วยว่าเหมาะกับการกินกับอะไร
อืม
กินกับอะไรมึงว่าเอ้า บอกกับ
คิดไม่ออกว่ะ
กินไม่ออกจริงเพื่อนๆอันนี้ก็ออกแบบว่าหนูนาโรยเกลือก็ชีสหน่อยหนึ่ง
คิดไม่ออกเลยนะ
อืมดูเกลือมาให้แม่ดิเกลือมันอยู่ไหนกินเลยนั่นน่ะเบฟกินเลยเอาไปกินเลยก็ได้
นะ
ไม่รู้เหมือนกันกลัวเกลือไปไหนกูฉีกปากไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย แต่มันอร่อยนะเพื่อนๆ
อืมไปกินเปล่าๆมันก็หนัวแล้ว
อืมหวานหน่อยๆเออเนี่ยเราดูนาจะใส่เกลือเกลือห่อละบาทนะ ไม่ต้องงงนะ
เอาไปเลยนะ
เออไปเลยค่ะ
ไม่มีไม่กินนะ
โรยกินแล้วแม่กินแล้ว
ไม่น่าอะไรวะ
เอาลองชิมมาให้ชิม
อืมลองดู
มันคือหอมเลยวะ
มันมันคือซื่อๆฟักทองสปาเกตตี้
กูยังงง
กูก็งงเหมือนกัน
เอ๊ะทำไมกินเหมือนชีสเลยวะ
มาเป็นอย่างนี้เลยนะเว้ยผมไม่ได้พูดนะ
ชีสอยู่นี่ เป็นฟักทองธรรมดาแหละพอเวฟแล้วมันนั่น ชิมเดบักฮามึง เป็นยังไง เอาลองอีกไหม เดี๋ยวลองเวฟไม่เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้เวฟให้เยลีชิมเหมือนกัน
ไปทำหน้า ไปทำหน้าอร่อย
บอก เก็บเรือเลย
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวหนูนาจะเก็บไว้ให้แม่ชิมด้วยเพราะว่านั้น ไม่รู้จะทำกินก็อะไร อืม โรยเกลือเยอะโพด <laughs> อืม อืม จิกออก ให้หมด อืมเพื่อนๆดูดู ไม่ใช่น้อยๆเลยนะถ้าควักออกจริงๆอ่ะ อืม อือหือ หนูนาคิดว่า เราขูดออกให้หมดเสียดายมัน เพราะเราเก็บไว้เวฟกินได้อีกนะเนี่ยเพราะว่าหนูนากินคนเดียวก็ไม่หมดอยู่แล้วแหละ นี่ชีสยังอยู่ อืม ร้อนอยู่เลย เดี๋ยวหนูนาจะเก็บไว้ เอาชีสโปะ แบบที่เขาทำอ่ะ ชีสโปะแล้วก็ กิน ปรุงรสเกลือพริกไทย ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีเอ้า นี่ เดี๋ยวหนูนาลองไปใส่ชีสเพิ่มแล้วก็ โรยเกลือพริกไทย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆเด้อ มาเพื่อนๆหนูนา ต่อเลย อันนี้ใส่ชีสใส่พริกไทยใส่เกลือ หนูนาลองถ้าใส่ซอสมะเขือเทศมันจะขือไหมฮึ แฟนหนูนาบอกว่า ใส่ซอสอันนี้ อืม เอาตัวเองลองชิม
มันจะร้อนไปเปล่า
แฟนหนูนาบอกให้ใส่ซอสซอสมิก มิกกี้อ่ะฝาเหลืองอ่ะ แต่หนูนาว่าต้องซอสมะเขือเทศ เพราะมันออกแนวอาหารฝรั่ง อ่ะ ซิมเบิง มาฝั่ง ไม่ร้อนปะไดหรอกเราเป่าเยอะเลย อันนี้ก็ได้ feel อาหารฝรั่งนิดนึง
มันจะออกเย็น
ต้องซอสมะเขือเทศไหม
ๆไม่ได้
หรือว่าไงอ่ะลองเพื่อนๆเราลองใส่
นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ
นิดเดียวนะ อันนี้คือลองจริงๆ
แกนเยอะขี้กว่ามันค่อยจะ
ซอสพริกไทย อืม
อร่อยก็บอกแล้วมันครับ
ได้เพื่อนๆ เอาตัวเองลองจะอ่ะเดี๋ยว
ไม่ต้องคำใหญ่หรอก
อืม เพราะว่ามัน โอเคอยู่นะชีสตรงนั้นแหละ แล้วเราจะไปให้เด็กน้อยชิมบ้าง กลมๆเลยนะ แม่นไหม ได้เนาะ
มันก็เหมือน เหมือนว่าคอนโดอะไรที่เขาบอกอะ
แฟนหนูนาบอกให้ใส่ซอส ฝาไอ้สีเหลืองนี่ไหม โอเคเดี๋ยวหนูนาชิมอีกคำหนึ่งพอเพื่อนๆเดี๋ยวให้ โอเคเลยอะ เพื่อนๆต้องลองนะซอสฝาฝาเหลืองอะมิกมิกกี้อะ
ถ้ายิ่งเป็นคนอยู่ยิ่งอร่อย
เอาพริกไทยมาอีกดิ อยู่ไหนวะ
ถ้าเป็นโชยุจะอร่อยกว่านี้
อืมอืมอืม เพราะว่า เขามีความจืดไงเพื่อนๆ เข้าเลยอ่ะ อาหารฝรั่งก็มาเว้ย อืม อืม ต้องลอง
แล้วมันจะไม่เลี่ยนเลยมันจะกินอร่อยเลย ถ้าตัวเองกินชีสอย่างเดียวมันก็จะเลี่ยน ขอสักคำ
อืม แป๊บ เพื่อนๆหนูนาที่ลาแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปให้เด็กน้อยชิมหนูนาเหลืออีกครึ่งหนึ่งจะไว้ทำให้คุณแม่ชิมคือคุณแม่อาจจะไม่ชอบดอกแต่คือเราอยากให้ชิมของแปลกอะนะ โอเคหนูนาที่ลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า